ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญก็มาหัวข้อ Random เช่นเดิม ในหัวข้อนะคะเมื่อคุณหมดกรรมทางความรักกับคู่กรรมนะคะ คุณจะได้เจอความรักแบบไหนนะคะ ก็เป็นพลังงานรวมเช่นเดิมที่ไม่เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่งนะคะ ซึ่งความตรงความใช่ของคนใดคนหนึ่งแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่คลิปใครคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงบ้างบางส่วนนะคะ แต่จะไม่ตรงทั้งหมด นั่นแปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ตรงไม่ใช่ในส่วนไหน อย่าบังคับอย่าฝืนว่ามันจะต้องเป็นดวงของคุณนะคะ เพราะครูบุญอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่ 100% อยู่แล้วนะคะ ก่อนไปฟังครูบุญก็ประชาสัมพันธ์นะคะ แป้งแบรนด์ครูบุญนางพญามหาเฮงชามิงนะคะ แป้งพับตลับนี้เป็นมากกว่าแป้งนะคะ แตกต่างจากแป้งยี่ห้ออื่นอย่างไรนะคะ แป้งมงคลนะคะ เหมือนลงณหน้าทอง เสริมโหเฮง เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตานะคะ เนื่องจากทำมาจากว่านนางพญามหาเศรษฐีนะคะ เป็นว่านความเชื่อโบราณนะคะ ที่น้อยคนจะรู้ว่าว่านตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยเสริมในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ และคุณสมบัตินะคะ คุณภาพคับแก้ว ร้อนๆแบบนี้นะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ กันแดด กันฝุ่น กันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ใช้ตลับเดียวนะคะ แทนรองพื้นแทนกันแดดได้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาใช้ได้นาน ไม่ต่ำกว่า 2 ถึง 3 เดือนนะคะ และลูกค้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้แล้วนะคะ ปกปิดเนียนกริบมากๆนะคะ แป้งตลับนี้ที่สำคัญปกปิดอย่างไรนะคะ ทั้งฝ้าทั้งกระรอยสิวแตกกับไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลยนะคะ รู้สึกแบบหน้าเบามากเหมือนไม่ได้เอาอะไรมาฉาบไว้ที่หน้าเลยนะคะ หน้าสามารถหายใจออกได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยแม้จะกันเหงื่อกันน้ำกันสารพัดกับล้างออกได้ง่ายๆ ไม่อุดตันไม่ทำให้เป็นสิวนะคะ แป้งตลับนี้และสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆ แม้ว่าคุณจะเป็นสิวก็ตามนะคะ เพราะเป็นสมุนไพรน้อยนะคะ ที่จะมีแป้งยี่ห้อไหนมาบอก สารสกัดได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งครูบุญเนี่ยรู้ลึกรู้ละเอียดในนะคะ แป้งของตัวเองที่ตัวเองทำแบรนด์มานะคะ ลูกค้าการันตีคุณภาพ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ แป้งตลับนี้นะคะ และนะคะลิปนางพญามหาเฮงนะคะลิปก็เป็นมากกว่าลิปเช่นกันนะคะทำมาจากว่านนางพญาซึ่งว่านชนิดนี้นะคะ มีเรื่องเล่าโบราณนะคะ เดี๋ยวครูบุญจะมาเล่านะคะใน EP ถัดไปนะคะ แต่ช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมเช่นกันนะคะ เป็นลิปที่ไม่มีสีนะคะ แต่กลิ่นหอมมาก หอมแบบเหมือนขนมนะคะทาไปที่ปากนะคะก่อนจะทาลิปตัวอื่นช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะแก้ปัญหาปากลอกปากเป็นขุยปากดำปากค้ำนะคะทาไปนานๆจะช่วยบำรุงให้ปากอมชมพูที่สำคัญนะคะว่านชนิดนี้เป็นสรรพคุณแบบพุทธคุณหรือฤทธิคุณนะคะฤทธิคุณนะคะช่วยในเรื่องเมตตาที่แรงมากแล้วครูบุญยังนะคะขอครูบาอาจารย์ในการ ใส่นะคะคาถาพุทธคุณนะคะเมตตามหานิยมไปในแท่งลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะจัดโปรคู่กันนะคะแป้งตลับเดียว690ลิปอย่างเดียว289ค่าส่ง50แต่ถ้าคุณจัดคู่กันรับไปเพียง999เลขสวยเลขมงคลมงคลจริงไหมดูเมื่อวานนะคะใครได้เลขนี้ไปนะคะบอกเลยว่าต้องจัดรุ่นนี้ชุดนี้แล้วนะคะ3ชุดเท่านั้นนะคะหมดแล้วราคาจะกลับมาปกติแล้วนะคะอันนี้ครูบุญให้แบบพิเศษมากๆนะคะไม่ได้แบบ คิดกำไรอะไรมากมายเลยนะคะแป้งทั้งตลับเนี่ยทั้งลิปเนี่ยค่ะราคาแค่หลักร้อยคิดดูว่าครูบุญจะได้กำไรแค่เท่าไหร่นะคะลดแลกแจกแถมแบบสุดยอดนะคะ มาค่ะ หลังจากที่คุณนะคะหมดกรรมนะคะจากคู่กรรมนะคะคุณจะได้เจอความรักแบบไหน ขอเช็คพลังงานหลักเช่นเดิมนะคะ ครูบุญจะเช็คพลังงานหลักทุกครั้งเพื่อที่จะไม่ให้เรารู้สึกว่า ฝืนว่ามันเป็นคลิปของเรานะคะไม่ให้เราแบบมโนเกินไปนะคะเพราะมีบางคนเนี่ยมาเมนว่าครูบุญว่าพลังงานก็พลังงานเดิมๆนะคะถ้าไพ่พลังงานหน้าไพ่เป็นแบบไหนครูบุญก็จะนะคะพูดไปแบบนั้นเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าพลังงานช่องครูบุญส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบพลังงานดีดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะพลังงานหลักส่วนใหญ่จึงเป็นพลังงานดีนะคะไม่ค่อยมีพลังงานดราม่า toxic เว่นเวอร์อะไรมากมายนะคะเพราะครูบุญก็คือแบบ พลังงานครูบุญเนี่ยมันก็ค่อนข้างดึงดูดกลุ่มพลังงานนี้อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยน้อยมากที่จะมีพลังงานแบบคนที่มาตำหนิครูบุญเนี่ยเล็ดลอดเข้ามานะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเผลอเล็ดลอดเข้ามานะคะไม่ให้เกียรติกันนะคะไม่แบบมารับชมรับฟังคลิปฟรีแล้วนะคะไม่รู้สึกขอบคุณเขาแล้วก็ยังแบบตำหนิเขานะคะในเชิงไม่สร้างสรรค์ครูบุญก็จะขอนะคะบล็อกออกจากช่องทันทีนะคะถ้า ท่านใดนะคะที่แบบรับชมแล้วได้อะไรดีๆนะคะรับพลังงานดีๆไปอันนี้นะคะแล้วก็มีการพิมพ์ขอบคุณมากครูบุญก็ขอบคุณด้วยอาจจะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะเพราะว่าครูบุญเนี่ยค่อนข้างทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะก็อาจจะแบบได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างนะคะแต่ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งกำลังใจนะคะส่งข้อความดีๆให้นะคะแต่ถ้าท่านใดแบบ ลบนะคะลบส่งพลังงานลบนะคะเจตนาที่จะ เขาเรียกอะไรอะเจตนาที่จะ ทำให้เรามีพลังงานลบตามเนี่ยครูบุญบอกเลยว่าครูบุญจะบล็อกออกจากช่องทันทีนะคะครูบุญจะไม่เก็บคนแบบนี้ไว้นะคะในพื้นที่ของครูบุญเพราะครูบุญถือว่า YouTube ก็คือบ้านนะคะช่องนี้ก็คือบ้านนะคะเป็นบ้านดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดสรรบ้านด้วยคุณภาพเราต้องจัดสรรบ้านด้วย คนคุณภาพเช่นกันนะคะ พลังงานหลักนะคะพลังงานหลัก ว้าว2เหรียญนะคะคุณกำลังพยายามปรับ balance ปรับอารมณ์ปรับสมดุลในตัวเองอยู่นะคะบางคนก็พยายามเยียวยาใจอยู่ในช่วงนี้บางคนก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ2สิ่ง2อย่างขึ้นไปก็พยายามรับมือนะคะแต่คุณก็รับมือได้นะคะเนี่ย1ไม้2เหรียญ1ไม้มีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ random นี้โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานการเข้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่และคุณก็พยายามรับมือนะคะทั้งสิ่งเก่าและสิ่งใหม่ random นี้แน่นอนว่าถ้าทำงานเนี่ยคุณไม่ได้ทำงานเดียวอย่างแน่นอนคุณจะต้องมีงานหลักงานเสริมงานอดิเรกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจึงต้องพยายามปรับ balance ปรับอารมณ์ปรับสมดุลในตัวเองมากๆนะคะ พลังงานหลัก เก้าดาบเลยเครียดคิดมากนะคะช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับราชินีไม้อาจจะสะดุ้งตื่นแล้วก็อาจจะกดดันนิดนึงนะคะกดดันกับสิ่งใหม่ที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ด้วยความที่คุณอาจจะไม่ชินนะคะไม่ชินกับสิ่งใหม่นะคะคุณเลยเกิดภาวะเก้าดาบความเครียดความคิดมากความวิตกกังวลในช่วงนี้ราชินีไม้นะคะก็ชัดเจนมากว่าเป็นพลังงานคนที่มีไฟมี passion กับชีวิตตัวเองกับการทำงานกับการสร้างชีวิตนะคะเป็นกลุ่มพลังงานที่ เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะเป็นคนใจสู้ไม่ถอยนะคะเป็นสายลุยนะคะเป็นคนที่ทุ่มเทกับทุกสิ่งที่ตัวเองทำและ random นี้บางคนก็คือแทบจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยนะคะเพราะว่าไพ่มันไม่เด่นนะคะเป็นไพ่ของกลุ่มคนที่โฟกัสที่การทำงานการหาเงินเป็นหลักนะคะ random นี้ Tower 5ดาบอาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งกับคนรอบข้างก่อนหน้านี้แต่คุณเลือกที่จะหันหลังออกมาแล้วนะคะเลือกที่จะหันหลังจากสถานการณ์นี้นะคะใครที่อยากจะมาทะเลาะขัดแย้งกับคุณนะคะ5ดาบคุณเลือกที่จะหันหลังออกจากสถานการณ์นี้ตัดจบนะคะส่วนใหญ่บางคนก็คือเลือกที่จะตัดจบปัญหานี้ออกไปเลยนะคะไม่มีการแบบ เขาเรียกอะไรนะยืดหยุ่นนะคะไม่ยืดหยุ่นนะคะถ้าแบบ toxic จนเกินไปกับชีวิตนะคะแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ตามเพราะว่า Tower มากับ5ดาบนั่นแปลว่าคุณอาจจะเคยไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ทัศนคติไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะมีไลฟ์สไตล์ เป้าหมายชีวิตที่ไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย Tower ก็คือคุณจึงเลือกตัดจบออกมาเลยนะคะ จากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วยังมีสภาวะของความเครียด คิดมากกังวลใจ 5 เหรียญก็คือความโดดเดี่ยวนะคะ ความรู้สึกผิดหวังเสียใจ เก้าไม้ยังรู้สึกไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจใคร ยังรู้สึกแบบระแวดระวังอยู่นะคะ ยังมีแผลใจในอดีตนะคะ ยังเป็นกลุ่มคนที่ ยังไม่ได้เยียวยาใจตัวเอง 100% บางคนนะคะ เลือกที่จะใช้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ในการที่จะเยียวยาใจตัวเองนั้น เอาพลังงานนะคะ มาโฟกัสที่การทำงานนะคะ โฟกัสที่ความรับผิดชอบชีวิตตัวเองเป็นหลัก ธาตุที่เด่นนะคะ มังกร พฤษภกัน เมษสิงห์ธนู กุมตุลมิถุนนะคะ แล้วก็มีนกรกฎพฤศจิกก็มีทุกธาตุเลยนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงพลังงานใช่ก็รับฟังได้นะคะ หลังจากที่นะคะคุณนะคะจบจากคู่กรรมนะคะ หรือแบบชดใช้กับคู่กรรมแล้วนะคะ คุณจะได้เจอความรักแบบไหนนะคะ ความรักที่คุณจะได้เจอ ความรักที่คุณจะได้เจอค่ะ ความรักที่ คุณจะได้เจอ 9ถ้วยเลย <laughs> เจอคนเจ้าชู้เหรอคะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัดจบจากคู่กรรมแล้วยังจะได้เจอคนเจ้าชู้อีกเหรอคะ ขอขยาย9ถ้วยนะคะ 9ถ้วย ถ้าพลังงานนะคะครูบุญต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าคุณยังแบบพลังงานคุณยังโฟกัสอยู่กับคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ พลังงานคุณยังโฟกัสอยู่ที่คู่กรรมเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากนะคะ ที่เราจะเจอความรักที่ดีนะคะ ดังนั้นคำว่าเยียวยาใจนะคะ การ healing ตัวเองมันจึงสำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคนที่จะต้อง healing เยียวยาใจตัวเองจะต้องมาแบบเป็นคนที่ต้องมาเป็นแม่หมอดูดวงอ่านไพ่เยียวยาผู้คนทุกคนนะคะจำเป็นจะต้องเยียวยาปัญหาใจด้วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ เพื่อตัวเรานั่นเองนะคะ7ถ้วยคุณจะได้เจอใคร คุณจะได้เจอใครคะ คุณจะได้เจอใคร8ถ้วยทั้ง9ถ้วย8ถ้วยไพ่บอกคุณนะคะ คุณจะต้องหันหลังออกจากคนเจ้าชู้ก่อนนะไพ่9ถ้วย7ถ้วย8ถ้วยมาด้วยการเรียงเลยนะคะ เลขสวย7 8 9 คุณจะต้องหันหลังนะคะ ออกจากคนเจ้าชู้ก่อนนะคะ9ถ้วยนี้ แล้วคุณถึงจะนะคะ ได้เจอความรักที่ดี บางคนคุณยังลังเลสงสัย7ถ้วยก็คือยังคิดมากยังกังวลใจ ยังแบบไม่รู้จะอย่างไร ไม่รู้จะซ้ายจะขวา ซึ่งจริงๆอะค่ะ คนคนนั้นเขาอาจจะชัดเจนกับคุณดี ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ชัดเจนนะคะ9ถ้วยก็คือคนเจ้าชู้ คนที่ยังไม่พร้อมจะเลือกใคร คนที่ยังมีความสุขกับการได้เลือก คนที่ยังสนุกนะคะ กับชีวิตแบบหลั่นล้านะคะ กับการได้แบบจีบคนนั้นจีบคนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณอยากเจอความรักที่ดี คุณจะต้องหันหลังออกจากพลังงานของคนคนนี้ก่อน หรือเอาพลังงานตัวเองออกจากพลังงานคนลักษณะนี้นะคะ เนี่ย5ดาบ 3ถ้วย บางคนเจอรักสามเศร้าเรา3คนนะคะ 3ถ้วย 9ถ้วย 5ดาบ ชัดเจนมาก 9ไม้ <laughs> ไพ่ขยายไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ราชาเหรียญ คุณจะได้เจอราชาเหรียญ ครูบุญบอกเลย ถ้าคุณออกจาก9ถ้วยได้ คุณจะเจอราชาเหรียญ ราชาเหรียญคือคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ มั่นคงทั้งฐานะการงานการเงินและจิตใจ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่บุคลิกภายนอกดูเย็นชาดูเคร่งขรึม ดูไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เพราะคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะ คนที่แบบไม่ได้มีนิสัยของความเจ้าชู้เลยเนี่ย เขาจะไม่ค่อยมีลูกเล่นนะคะ หรือจะไม่ค่อยมีวิธีพูดเอาใจผู้หญิงเท่ากับคนเจ้าชู้นะคะ ครูบุญบอกเลยนะคะ นี่คือหลักจิตวิทยา <laughs> ครูบุญนะคะ อ่านไพ่ทั้งหลักจิตวิทยาเหตุผลนะคะ แล้วก็ธรรมะปรัชญานะคะ ใครอยากได้ศาสตร์วิชาครูบุญก็มาเรียนกับครูบุญได้ ครูบุญจะไม่เหมือนแม่หมอคนอื่นๆนะคะ5เหรียญนะคะ 5เหรียญ คุณจะได้เจอใคร คุณต้องหันหลังออกจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก่อนนะคะ คุณถึงจะได้เจอคนที่ดี คนที่ใช่นะคะ ถ้าคุณยังไปวิ่งตามคนที่เขาไม่สนใจคุณ คนที่เขาไม่รัก คนที่เขาไม่แคร์คุณ คนที่เขาไม่ให้ status ใดๆเนี่ย 5เหรียญนะคะ คุณก็จะรู้สึกโดดเดี่ยว เหงาเศร้ามากๆนะคะ random นี้จะเป็น random ที่จริงจริงมาก เพราะว่ามันมีทั้งมุมดีและไม่ดีนะคะ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของชีวิตมากๆนะคะ Lover เห็นไหมว่าความรักนะคะ Lover คือความรักครั้งใหม่ ความรักที่ Lover นะคะเนี่ยคุณจะเจอความรักครั้งใหม่นะคะ Lover มากับ8ไม้ ความรักครั้งใหม่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณหันหลังออกจากความรักที่มันไม่ใช่นะคะ คนคนนี้อาจจะมาผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นหลักนะคะ8ไม้แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องดูดีๆนะคะว่า โปรไฟล์เขามีตัวตนไหมนะคะเพื่อที่จะไม่ใช่สแกมเมอร์นะคะคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างรวดเร็วเลยผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์บางคนจะได้รู้จักกันจากกลุ่มเพื่อนนะคะเพื่อนของเพื่อนนะคะสังคมเดียวกันนะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากที่คุณหันหลังออกจากความรักที่มันไม่ใช่นะคะเนี่ยราชินีถ้วยได้รับความรักแบบเต็มๆนะคะเขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะเขาจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยและคนคนนี้เป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตามากๆเป็นคนที่เข้าใจคนนะคะเข้าใจความรู้สึกลึกซึ้งเลยนะคะเข้าใจขั้นแบบจิตวิญญาณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนนะคะแต่อาจจะเซนซิทีฟนิดนึงนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายบุคลิกภายนอกเขาอาจจะดูเคร่งขรึมนะคะถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยแต่ภายในใจเขาแท้ๆเขาเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะเซนซิทีฟมากๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็แสดงออกชัดเจนนะคะว่าเป็นผู้หญิงแบบอ่อนหวานจิตใจดีมีเมตตานะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยอัศวินถ้วยเด่นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะราศีเมถุนนะคะที่เด่นราศีตุลนะคะจัตติกถูกต้องแล้วนะคะที่ครูบุญพูดมาคนคนนี้จะเข้ามาเป็นความยุติธรรมให้กับคุณจะเป็นความรักที่ยุติธรรมมากๆเป็นความรักที่เท่าเทียมกันเป็นความรักที่เสมอกันด้วยการให้และการรับนะคะเป็นความรักที่คุณรักเขาเขารักคุณคุณชอบเขาเขาชอบคุณจะไม่มีใครจะต้องวิ่งไล่ล่านะคะจะไม่มีใครที่ต้องแบบ พยายามเพื่ออีกฝ่ายจนมากเกินไปนะคะไพ่จัสติกนี้5ไม้อาจจะรู้จักการผ่านการพูดคุยสื่อสารเจรจานะคะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือสื่อที่ค่อนข้างมีผู้คนมากหน้าหลายตานะคะคนคนนี้ไพ่5ไม้ ช่วงแรกนะคะพลังงานหลักเนี่ยอาจจะปิดกั้นนะคะปิดกั้นคนคนนี้อาจจะยังไม่เปิดใจ 100% 3ไม้ชัดเจนมากนะคะคนคนนี้ครูบุญฟันธงนะคะประมาณ 90% นะคะว่าส่วนใหญ่จะรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียล3ไม้ก็คือการพูดคุยติดต่อสื่อสารเจรจานะคะคนคนนี้เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่มาสักระยะแล้วนะคะแอบมองอยู่ไกลๆนะคะแอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะไม่ใช่คนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักกันเลยรู้จักกันมาบ้างแล้วอย่างน้อยก็รู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์อาชีพที่เด่นนะคะ1นักพูดนักสื่อสารการค้าขายพ่อค้าวานิชนะคะที่ต้องดีลกับต่างประเทศเป็นหลักหรือทำงานเกี่ยวกับองค์กรการต่างประเทศนะคะแล้วก็จัตตินะคะ1ทนายนะคะอัยการผู้พิพากษาผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมตำรวจนะคะคนคนนี้ข้าราชการนะคะอาชีพที่เด่นมากๆจะเป็นอย่างไรคะจะเป็นอย่างไร The Magician เนี่ย คนคนนี้หน้าตาดีนะคะ พูดเก่งมีวาทศิลป์ ได้มาจากการร้องขออธิษฐานขอพรบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือบางคนใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะ ในการดึงดูดคนคนนี้เข้ามา บางคนได้เจอกันจากสถานที่ที่แบบไปมูนะคะ ไปมูก็มีอะไรบ้างหลากหลายเลย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามนะคะ คนคนนี้ เนี่ยราชาไม้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนทำงานเก่งนะคะ มีไฟมี passion เป็นผู้นำมากๆนะคะ คนคนนี้10เหรียญเนี่ยเป็นคนมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวย ในเรื่องของฐานะการงานการเงินนะคะ10เหรียญ Devil ราศีมังกร เขาค่อนข้างลุ่มหลงนะคะ แล้วก็ Hermit ราศีกันย์ บทสรุปนะคะ บทสรุปเด็กถือไม้10เหรียญ Devil Hermit คนคนนี้เป็นคนโสดครูบุญต้องบอกก่อนนะคะ Hermit เป็นคนโสด โสดแบบอินดี้นะคะ โสดแบบติดติดนะคะ โสดแบบไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ เป็นคนรักสงบ เป็นคนที่ชีวิตทุ่มเทที่การทำงาน การหาเงิน ไม่ค่อยสนโลกนะคะ บางทีค่ะ Hermit คนคนนี้นะคะ เป็นคนโสดนะคะ โสดอินดี้ โสดรักสงบ โสดแบบมีสติปัญญานะคะ Hermit นี้อาจจะโสดมานานแล้วด้วยนะคะ คนคนนี้ แบบบางคนเนี่ยเขาอาจจะโสดหลักปีได้นะคะ คุณกับเขาเจอกันจะเป็นอย่างไร Devil คุณกับเขามีบุญกรรมนะคะทำมาร่วมกันนะคะ ตามคอนเทนต์เลย ความลุ่มหลงนะคะ เขาจะลุ่มหลงคุณมากๆ แต่ไม่ใช่ความลุ่มหลงแบบไม่ดี เพราะคุณมีบุญนะคะที่ทำร่วมกันมาทำให้เกิดความลุ่มหลงง่ายนะกว่าปกติ ราชินีถ้วยนั่นแปลว่าเจอกันแล้วตกหลุมรักกันได้เลย เพราะว่ามีพลังบุญทำกรรมแต่งนะคะคำนี้เลยนะคะทำให้เขารู้สึกแบบหลงไหลได้ปลื้มคุณนะคะ แม้ว่าเขาจะโสดมานาน แต่พอเขาเจอคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า คือคุณทำให้เขาหลงได้อะไว้ง่ายคุณทำให้เขาหลงได้นะคะ หรือถ้าตัวคุณเป็น Hermit เอง คุณเป็นคนรักสงบนะคะ รักสันโดษไม่ได้แบบไปโปรยเสน่ห์อะไรมากมายนะคะ คนคนนี้เขาจะมาลุ่มหลงคุณแบบลุ่มหลงคุณแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ฟังดูเหมือนไม่มีเหตุผล Devil มากับ Lover นะคะ ก็คือความรักแบบ Love at first sight มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ พลังงานภายในเนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถพูดออกมาให้จับต้องได้นะคะ เพราะ The Magician ก็ยืนยันว่ามันเป็นอะไรที่แบบ จับต้องไม่ได้หน่อยนะคะ ดูเป็นอะไรที่แบบใช้แบบสายมูนะคะกฎของแรงดึงดูด เด็กถือไม้พลังงานของความสดใส ความร่าเริง เมื่อคุณกับเขาเจอกัน คุณจะมีไฟมี passion ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะเด็กถือไม้นี้ พลังงานเขาจะเป็นพลังงานของคนที่มีความน่ารัก มีความสดใส มีไฟ มี passion ในการทำงาน เป็นคนที่อาจจะออกแนว hyper นะคะ คนใดคนหนึ่งค่ะ จะเป็นคนรักสงบมากๆนะคะ Hermit นี้ แต่อีกคนหนึ่งจะเป็นสไตล์แบบ hyper ดังนั้นเนี่ยมันจึงมาแบบเหมือนสมดุลนะคะ กฎของความสมดุล กฎของหยินและหยางนะคะ ที่คนที่สงบก็จะไปเติมเต็ม คนที่ไม่สงบเท่าไหร่นะคะ คนที่ hyper ก็จะไปเติมเต็มคนที่สงบจนเกินไปนะคะ และ6เหรียญนี้ก็มายืนยันในสิ่งที่ครูบุญพูดว่า คู่ที่ทำบุญร่วมกันมานะคะ6เหรียญก็คือคู่บุญอยู่แล้วนะคะ คู่ที่ เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ support กันมานะคะ ในถ้าเราเชื่อในเรื่องของอดีตชาตินะคะ และปัจจุบัน6เหรียญก็แปลว่าเขาก็ยังจะตามมาให้คุณอีกในชาติปัจจุบันนะคะ ให้ในด้านใดด้านหนึ่งแหละนะคะ6เหรียญนี้ก็คือแบบ 1 ช่วยเหลือ support นะคะ ในด้านใดด้านหนึ่ง 2 อาจจะช่วยเหลือในเรื่องการเงินไปเลยนะคะ ไม่ได้ให้คาดหวังว่าจะให้ใครต้องเอาเงินเอาทองมาให้เรานะคะแต่ไพ่6เหรียญมันออกมาชัดเจนมากๆนะคะ The Hermit ก็คือคู่ที่แบบมีสติปัญญาคู่ที่ทำบุญมาร่วมกันนะคะสำหรับคุณกับเขานะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไปอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ